กระทรวงวัฒนธรรมขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมให้มีบทบาทเป็นเศรษฐกิจวัฒนธรรมเพื่อเป็นกลไกเครื่องมือพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนและขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลผ่านการดำเนินงานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศและผ่านความร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรเครือข่ายทางวัฒนธรรมทุกระดับในปี 2568 กระทรวงวัฒนธรรมกำหนดจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 กันยายน 2568 ณ Impact Exhibition ฮ.5 เมืองทองธานีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเผยแพร่พระราชประวัติพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณต่องานศิลปวัฒนธรรมไทยใน 4 ภูมิภาค การจัดกิจกรรมเป็นการใช้มิติวัฒนธรรมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับความรู้ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยเพื่อสร้างมูลค่าสร้างรายได้และอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาต่อยอดศิลปวัฒนธรรมรวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักในระดับชาติและนานาชาติเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการและศิลปินแห่งชาติศิลปินพื้นบ้านได้นำเสนอผลงานสู่สายตาคนไทยและต่างประเทศเพื่อสร้างโอกาสในการต่อยอดทางเศรษฐกิจภายใต้แนวคิดไทยดีประกอบด้วยดีประเพณีอันดีงามดีศิลปวัฒนธรรมดีอาหารไทยและอาหารถิ่นดีผลิตภัณฑ์และภูมิปัญญาวัฒนธรรมโดยแบ่งพื้นที่การนำเสนอออกเป็นวิถีถิ่นวิถีไทย 4 ภาคประกอบด้วยภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนิทรรศการแสดงชุดไทยพระราชนิยม 8 ชุดการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากศิลปินแห่งชาติศิลปินพื้นบ้านและศิลปินชื่อดังโซนลองศิลป์ Culture Workshop กิจกรรมเวิร์กช็อปในการประดิษฐ์งานคราฟต์และงานทำมือโซนวิถีถิ่น4ภาคการสาธิตภูมิปัญญาวัฒนธรรมบูธแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมประกอบด้วยถิ่นเหนือถิ่นใต้ถิ่นตะวันออกเฉียงเหนือและถิ่นกลางและตะวันออกกว่า 180 บูธ โซนอาหารไทยอาหารถิ่นกว่า 60 ร้านค้าจาก 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนเที่ยวงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย 2568 ร่วมอุดหนุนผู้ประกอบการและผลิตภัณฑ์ของไทยจากทั่วประเทศ ชมการแสดงฟรีจากเหล่าศิลปิน ศิลปินพื้นบ้าน พร้อมสนุกสนานไปกับดนตรีเอกลักษณ์ 4 ภาค ตลอดทั้ง 5 วัน ระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 กันยายน 2568 ณ Impact Exhibition ฮ5 เมืองทองธานี